ครับ สวัสดีครับนะ SanMinifarm ครับ ยินดีต้อนรับครับเนาะ เข้ามาลัดงัวนำกันครับเนาะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ เอาแบบ <laughs> ลัดงัวยามแลงครับ แบบเก่าครับ บ่มีแนวใหม่ปานใดหรอกครับนะ ลัดงัวไล่งัวเบิ่งงัว ช่องมีแต่งัวกับงัวครับเนาะ เอา <laughs> คุยกันไปครับ นี่ทุ่งทำเลครับ ออกมาทางลงได้ไกลเติบแล้วครับเนาะ จะให้เบิ่งสภาพครับเนาะ หน้าแล้งเริ่มคืบคลานเข้ามาครับ จากมกรานี่เข้ากุมภาแล้ว เดือนนี้ เดือนกุมภาเรียบร้อยครับ นี่ ทางรถก็แล่นหลายแล้วครับ นี่ฮอยรถแล่น ฮอยงัวยางครับเนาะ นี่เบิ่งในสภาพครับ เป็นคลองนี่ งัวยางแน่ รถแล่นแน่ หญ้าตายครับ ครับ นี่ก็จะเป็น นี่จักฮอยงัวฮอยรถ ฮอยรถครับ ฮอยรถดินหล่ม ปู้นงัวก็มาแล้วครับนะ ทีมงานลัดมาหลายแล้ว แต่ว่าเพิ่นจะขี่มอไซค์มาลัดครับ ก็จะมีทีมงานจุดสอง จั่ง SanMinifarm นี่ก็อีกชุดหนึ่งครับ ชุดจักรยานไปจอดไว้ไกลๆ แล้วก็ย่างมาไล่ บางคนก็ย่างมาเลย มีคนมาส่งก็ไล่ครับเนาะ ซอยๆ กันไป บ่ว่ากันครับเนาะ มาก่อนไล่ก่อนครับ ถึงก่อนมีสิทธิ์ไล่ก่อนครับเนาะ งัวก็อยู่พุ้นแล้วครับนั่น ให้ย่างเบิ่งบรรยากาศไปครับ บรรยากาศของดอกหัวหงอก หญ้าหัวหงอก หญ้าหัวหงอกครับนี่ หญ้าหัวหงอกกับดอกขี้กากครับนี่ ครับเนาะ ครับ ถ้าตอนเพิ่นออกดอกใหม่ๆ มีดอกเหลืองบานๆ แซมๆ จะสวยงามครับเนาะ ก็เขียวแหน่จักหน่อยเนี่ย โอ้โห สวยงามเลยทีเดียวครับ นี่ครับ หญ้าก็กินดีอยู่ครับนี่ จักหน่อยก็แห่นกินไปกินมาก็เตียนครับ สั้น นี่ครับ เฮาจะหยุดภาพช่วงนี้ไปต่อที่ไกลๆ งัวเลยละกันครับเนาะ ต่อไปครับ เบิ่งไกลๆ อาจจะเป็นแม่เพ็ญครับเนาะ เบิ่งไกลๆ นะครับเนาะ บ่ทันรู้ อาจจะเป็นแม่เพ็ญ ส่วนมากถ้าแม่เพ็ญเพิ่นจะมีรถมาส่งครับ อย่างพ่อวีมาส่งครับ มาไล่ อาจจะนะครับเนาะ เป็นแม่เพ็ญไล่อยู่คนเดียวหรือเปล่า ลักษณะการแล่นมีเด็กน้อยครับเนาะ แม่เพ็ญหรือเปล่า หลานน้อยมานำหรือเปล่า ยังบ่ทันรู้ครับ แต่ว่าน่าจะมีคนไล่อยู่คนเดียวครับ อาจจะหนีหมดแล้ว เหลือไว้คนเดียว แต่ว่าไล่ยากครับ ถ้างัวฝูงครับ ต้องสองถึงสามคนอย่างน้อยครับ ถึงจะมาได้หมดครับ พอจะไล่บ่หนีเพิ่นก็ย่างบ่นั้น บ่นั้นย่างบ่หนีครับเนาะ สไตล์นี้ครับ แม่นบ่ แม่เพ็ญบ่ ถ้าบ่แม่นแม่เพ็ญก็จะเป็น เฮ้ย น้องออดหรือเปล่านะ บ่แน่ใจ มีเด็กน้อยนี่ แล้วโรงเรียนธรรมะทะแมงนี่ น้องออดหรือเปล่าครับเนาะ มากับลูกชายล่ะ เอ้ยครับเนี่ย เข้าใกล้แล้ว เฮาก็จะไปลัดนำก้นทีหลัง ให้เพิ่นไล่ไปก่อนครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นคอกแม่เยี่ยมมั้งครับเนาะ แม่เยี่ยมแม่ย้อยครับ เป็นงัวทีมออกก่อน นี่ครับ โยกเยกโยกเยกนี่แหละครับ เนาะ โอ้ อาจจะโยกเยกโยกเยกครับเนาะ <laughs> ย่างใช่ <coughs> ครับนะ นี่ของน้องออดครับนี่ เดี๋ยวมาใหม่สามครับ สามตัวนี่ครับ เข้าแดงๆ ข้อแดงๆ เข้าแดงๆ กับตัวนั้นก็เข้าแดงใหม่ๆ นี่ก็แม่นครับ นี่ครับ นั่นก็คอกของโอพ่อซักครับนี่ นี่ก็พ่อรัด พ่อรัดแม่ก้อม จอรอครับเนาะ มา ไปกันมา อ้าว น้องออดอีหลี มากับลูกชาย ไป SanMinifarm เช็คงัวจักหน่อยก่อนจะไปเบิ่งกันครับ มาแม่ตาดำ แม่นวล เจ้ย เจ้ย มีทองแดง ปานแดง เบิ่งก่อนปั๊บนะ อ่ะ ทวีศักดิ์มาทางนี้ ทวีศักดิ์ บุญโฮม ไป ไป ย่างเร็ว ไปเร็ว ไปก่อนเลย ไล่ไปก่อนเลย ไป ตาดำก็ไปแล้วครับเนาะ อันหมู่ซ่าแล้วครับอันนี้ หมู่วัวสีทองกับแม่กับน้องๆ กับหลานๆ เดี๋ยวไปลัดมาอีกรอบหนึ่งครับเนาะ ขาดอีกหลายครับ ซ่าครับหมู่นั้น บ่ค่อยอยากฟ้าวมา ย่างไปลัดก็เป็นฮอยเพิ่นครับเนี่ย ฮอยเพิ่นย่าง ดอกขี้กาครับ ถ้าเป็นต้นเขียวนี่จะขิวน้อยๆ ครับเนาะ ถ้าแห้งแล้วก็กลิ่นบ่แฮงครับ ฮัลโหล โอ้ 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 เอ้ โอ้โหครับ อยู่ท้ายเลยครับเนาะ SanMinifarm คืออยู่ท้ายเลยครับเนาะ หมู่ซ่าอยู่ท้ายเลยเห็นแล้วครับ น่าจะครบครับมื้อนี้ เพราะว่าสองสามมื้อก่อนนี่ เดี๋ยวติดภารกิจบ่ได้ออกมานี่ก็ รู้สึกว่าเพิ่นจะบ่ครบนะ ได้ไปนำหา แต่ว่าสุดท้ายก็ได้ครบครับเนาะ อยู่ในหมู่บ้านเจ้าของบ่มีปัญหา ถ้าอยู่บ้านอื่นนี่ยากครับ ไล่ข้ามหมู่บ้านนี่ไกลครับ ไปนำหาอีกครับนะ พอมี คันเห็นหมู่ย่างนี่ย่างเร็วครับ บ่ต้องไล่ ถ้าไล่บ่ย่างครับ พอมีเป็นสไตล์นี้ นี่ครับ เหลือหลายครับ หมูสะ เห็นคนก็บ่อยากย่างจังซี่ล่ะครับนี่ เอาเลย เอาเลย พาดอกขี้กาก ดงขี้กากไปซะก่อน เอ้ย เออ เอ้ย เอ้ย ครับเนี่ย มีโชค สีทอง นะครับนะ สินสุวรรณ ปุยฝ้าย คำแพง ครบครับ เนาะ ถ้าเป็นน้ำตาลนะอยู่ทีมเร็วครับ บ่มีปัญหาครับ เอ้ย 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 พ่อผันหรือเปล่าก็บ่รู้ครับนะ พ่อผันแม่ก้อมแล้วก็พ่อเตี้ยครับ พ่อเตี้ยตัวเดียวนี่มั้ง ตัวผู้นี่ ตัวเถิกนี่ พ่อพันธุ์ ไป เอ้ย เอ้ย เอาดู ถ้าอย่างย่างก็มีครับเนาะ ไล่ได้เท่าที่ไล่ได้ครับ เพิ่นไปนำก้นเนาะครับ เฮ้ย เฮ้ย ยังกินอยู่ครับ เฮ้ย โอ้ ทางลุ่มๆ ดอนๆ ทางก็โลกโคเคครับเนาะ ยังบ่สะดวก นี่ฮอยรถไถมั้งครับ หรือฮอยหยังครับ เป็นคู เป็นกลหรือเปล่า เป่งน้ำครับเนาะ ย่าง งัวมักย่างนะครับ มันแปน ถ้าเพิ่นย่างเป็นฮอยแล้วก็ย่างประจำครับ สิบ่บูหญ้าทางใหม่ครับ จะย่างทางเก่าเสมอครับ โดยส่วนมากเนาะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงย่างครับ บุหญ้าครับ บุหญ้าครับ เห็นบ่ครับ แต่เข้ามาแล้ว มาโฮมกันแล้วครับ เฮ้ย ก็จะเก็บภาพบรรยากาศแบบวิวไล่งัวสวยๆ เนี่ยครับนะ สวยๆ ค่ำๆ เอ้า ครับนะ กะบ่ทันไง แต่ว่า <laughs> ปีนี้บ่ฮู้ครับว่าสิได้อยู่ไงปานใด ไถไปหลายแล้ว ไถไปหลายแล้ว อาจจะบ่มีหม่องปล่อย บ่โดนแอดมินก็ไป SanMinifarm ติดแอดมินอยู่บ่เซา SanMinifarm ก็อาจจะได้ไปเลี้ยงครับ ไปเลี้ยงเมิดมื้อเมิดเว็นเลยครับเนาะ ส่วนมากเวลาไปเลี้ยงก็อยู่ประมาณ ปล่อย 4 โมงเช้าครับ อย่างเช้า อย่างเร็วนะครับเนาะ เข้าคอกก็เลิก เวลาเลิกก็คือ เวลาเข้าคอกก็คือไล่กลับนี่ประมาณ 4 โมง อย่างเร็วคือกันครับเนาะ 4 ต่อ 4 ครับเนาะ ก็ถ้าช่วงนั้นภารกิจก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังครับ เลี้ยงงัวอย่างเดียวครับภารกิจ เฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดอยู่ป่า หาเห็ดหาหน่อไม้ครับเนาะ ก็มีส่ำนั้น หาในอยากในกินของป่าครับ เล็กๆ น้อยๆ เนาะ ติดไม้ติดมือมาทำอาหาร ประกอบอาหารกิน แต่ถึงหน้าไปเลี้ยงนะครับเนาะ มีแค่นั้น เพราะว่าบ่มีเวลาครับเนาะ บางทีก็อาจจะบ่ได้หา เพราะว่าเลี้ยงงัวนี่ ปีนี้ SanMinifarm มี 16 แล้วเนาะ อาจจะยุ่งยากแน่ครับ การลัดงัวคนเดียว ไปเลี้ยงคนเดียวก็ลำบากนะครับ ถ้างัวหลายก็ไปเป็นทีมงานจักสองคอกสามคอกจั่งซี้ครับเนาะ อาจจะเฮ็ดให้ลัดซอยกันเลี้ยงง่ายขึ้นครับเนาะ เพราะว่าช่วงไปเลี้ยงนี่จะเป็นข้าวเป็นน้ำนะ นาปังอีหยังจั่งซี้ อาจจะต้องระวังครับ ลัดข้าว เป็นไงครับ เข้าแถวดีบ่ครับนะ ช่องทางที่เพิ่นย่างก็จะเป็นแถวจั่งซี้ครับ คือจั่งเฮาเบิ่งในสารคดีครับ ทุ่งสะวันนาอีหยังจั่งซี้ล่ะครับเนาะ เพิ่นจะเดินทางที่ว่าคิดว่าปลอดภัยครับ เพิ่นคิดว่าเพิ่นเคยเดินบ่นี้บ่มีหยัง เขาเดินไปทางนี้ก็เดินไปทางนี้ครับ จะมีกลิ่นมีหยัง อันนี้ก็บ่อาจทราบได้ เท่าที่สังเกตก็ประมาณนี้ครับเนาะ ถ้าเพิ่นบ่กินหญ้าเพิ่นก็บ่ออกจากเส้นทาง ถ้าเพิ่นย่างนี่เพิ่นจะบ่ออกจากเส้นทางที่เพิ่นเคยย่างจั่งซี้ เอ้ย เอาลูก ครับนะ ก็ต้องรอทีมงานมาลัดซอยกันครับ ว่าซั่นบ่ได้ไปครับนะ ลัดคนเดียวนี่บ่ได้ครับ ลัดคนเดียวนี่เป็นงัวฝูงนี่ลัดยากครับ ช้าครับ เมื่อยครับ เพราะว่าต้องย่างไปไล่ตัวนั้นไล่ตัวนี้ครับนะ เพิ่นบ่โฮมกัน ถ้าหลายคนก็ลัดคนละกำละฝ่าย ซ้ายขวาแหน่ ซ้ายขวากลางไปได้ครับนะ อย่างน้อยสามคนครับพอดี หลายกว่านี้ก็ดีครับนะ หลายเป็นตอน หลายเป็นคอกไผคอกมันก็ดีครับนะ เร็วดี ไป เฮ้ย ครับ ไปกันแล้ว เอ้า บ่เห็นหน้านายฮ้อยเขาจักเทื่อครับ ไปเล่มา นายฮ้อยเขาบ่เห็นจักเทื่อ เห็นแต่น้ำฝน น้ำฝนก็บ่เห็นครับช่วงนี้
บ่ค่อยว่างครับ บ่ค่อยว่าง
โอ้ ครับ นายฮ้อยเปเล่ลาวบ่ว่างว่าซั่น ภารกิจลาวหลาย ไปกวนหนูไปกวนแง้ครับ เฮ้ย SanMinifarm ก็บ่ว่างกันละครับเนาะ เพิ่งมาบ่กี่มื้อนะครับ ส่วนมากก็ไปลัดเอาพุ้นละ ทางขึ้นพุ้นละ
แม่นครับ เปิดโปงความชั่วร้าย
มาบ่ทันเด้ครับ เวียกหลายคือกัน มื้อนี้ฟ้าวว่าฟ้าวก็บ่ทันคือเก่าละครับเนาะ เอ้ย เอา เอา ลัดขยายนะครับ <laughs> ผู้ใดอยู่แถวหน้าไหม หาย ไปครับนะ เอา บ่ทันเห็นกันก็ฮ้องหากันไป เฮ้ย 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 ไปดู อยู่ไสบุ ไปละมั้ง ไปดู ไงง่องง่องครับ ทางขึ้นครับ เฮ้ย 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 ไปดู เฮ้ย ไปดู เฮ้ย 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 ไป ไป เฮ้ย โอ้ ไงครับ เฮ้ย ไปเร็ว เฮ้ย ไป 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 หมู่หนึ่งลงพุ้นล่ะ หมู่นี้บ่ทันได้ไปฮอดไสอยู่ ไป ไป ไปเร็ว เนี่ย ขึ้นมาทันเหมิดครับ จบทีมแล้วครับ อ้าว ขวางกันดีครับนะ ตัวหาญตัวบ่หาญครับนะ บ่มีตัวบวกครับ ตอนนี้หาญอยู่ซื่อๆ บ่โดนก็สิบวกกันครับ ไป เออ ไป ไป ไปเร็ว ยืนอยู่น่าจะเป็นของไผน่ะเนาะ ของแม่น้อมหรือของพ่อยุ่นเนาะ เฮ้ย ของพ่อยุ่นครับนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับ ถ้าเอารถมอไซค์มาก็ต้องเป็นแนวนี้ครับเนาะ เป็นรถลากทันทีครับ รถลากจูงครับ นี่ครับ เอางัวน้อยกลับบ้านไปแล้วครับ ชุดหนึ่ง
โอ้ย ไหลมันบ่ไป
เตี้ย อยู่ไสบ้าน
นั่นแล่นกลับคืนมาคือเก่า
<laughs> มันละเกี่ยวได้ มันสิจับยากจักหน่อย มันสั่นๆ <laughs> หญ้าทงทำเล มันสิเกี่ยวยากจักหน่อย เอ้ย ว่ายาก เข้าท่าเด้ ของผมเลย เงยเสือกมาตะคอก ไล่ก็ต้องเล่ตอกหลักเลย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ เขาไถยามใดวะ
ไถงานเดียว นี่ เออ หน้าเขาซ้ำนี่เหรอมั้ง เฮ้ย ไป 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 เร็ว เฮ้ย ไปเร็ว ไป ขอบภาษาครับ หาลูกหน่อย เร็ว ไป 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 ไปเร็ว ย่าง ย่าง มาย่างกันอยู่นี่ท่าน ไป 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 ไปทำไม ไปเร็ว เอ้ย เราบ่อยากไปครับ ไปก็ต้องปล่อยให้ย่างเองครับ เอ้ย ไงครับเนาะ ฝุ่นตลบครับ เฮ้ย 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 เนี่ยบ่เห็นหุงแล้วครับเนาะ ฝุ่นคักครับ อุ้ย เอาครับ มื้อนี้พอส่ำนี้ครับเนาะ มืดมิดสนิทในแล้วครับเนาะ มีแต่ฝุ่น โอ้ ฝุ่นหลายอีหลี ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับ ปิดปากปิดดังไล่งัวกันครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ